วันนี้ขี้เหร่มากครับ วันนี้เรามาถ่ายน้ำมันเครื่องครับ วันนี้โอนตังค์ นี่เรามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ที่ศูนย์อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองนะครับ วันนี้บริการรวดเร็วทันใจนะครับ
538
วันนี้เจ๊จ๋าจ่ายแล้วครับ เอ้าเข้าเร็วจังเหรอ ฮะ
ยืนยัน
อ๋อ คือเข้าบัญชีใครบัญชีมันหรือเปล่า อันนี้จะเข้าเป็นธนาคารของ บริษัทอีซูซุ อันนี้เรามาถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่กลับไปไหนต่อ วันนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ หมดไปเท่าไหร่
ใช้เงินวันละหมื่นวันละหมื่นเลย
วันละหมื่นเว้ย
เหมือนคนรวยมาก
หาวันหนึ่งได้เท่าไหร่
หาได้วันละพัน
หาวันละพันใช้วันละหมื่นโอ้ยตายแล้ว
ใช้วันละหมื่น
เออลืมถ่ายตอนที่เขาพูดเนาะ
อย่าอาย
คล้ายโอ้ยโต เหมือนคนเขมรเลยอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
หีพูดตกเขมรเขมรรอเรือจะบาชิงอะไรประมาณนี้
เราเรือชอชิง
เอาจริงๆ ไม่ต้องอาย จะอายทำไม
มีรอบเช็คถัดไปนะคะที่ระยะทาง
นี่ครับ
50,000 กิโลหรือว่าเดือนพฤศจิกาแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ
น่าจะไม่ถึงหรอก
มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับ
50,000ระยะต่อไป
ใช่ค่ะ
นะครับ 50,000
มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็มีเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ
มีน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
แค่นี้
สองอย่าง
ใช่ค่ะสองรายการใช่ค่ะ
สองรายการก็อยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท เอ้ยไม่ใช่
ไม่ถึง
ไม่ถึง วันนี้เราเอากุญแจรถ
เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเชิญที่รถเลยค่ะ
นี่ครับ เชิญที่รถนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปที่รถ รถสตาร์ทเรียบร้อยแล้ว ใครมาสตาร์ทรถไว้อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับ
ไป
เดี๋ยวเราจะไป
ขออนุญาตเอาผ้าคลุมออกนะคะ
ขออนุญาตเอาผ้าคลุมออก ถ้าไม่เอาออกก็เอาไปเก็บใช้ที่บ้านก่อนก็ได้นะ
<laughs> ได้ค่ะเอาไปคลุมฝน
ไปคลุมที่บ้าน
นี่คือใบเสร็จค่ะ
ใบเสร็จ
อันนี้คือใบ
ให้รปภ.
ใช่ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่สวัสดี
โอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับ อย่าลืมเข้าไปดูตัวเองนะ นี่ก็อุปกรณ์นะครับ ที่ก็ตัวนี้ถ่ายเป็นของแท้นะครับของแท้ ของแท้ โอ้ มีสาวมาบริการด้วยโอ้เงาะเงาะ
มาเปลี่ยนกี่รอบแล้ว1 2 3
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เฮ้ยเขาแตะโดน2
13
1 2
ดูเจ๊จ๋ามาแตะโดนอันนี้
ไม่แปะนิดเดียวเองเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยวมันไม่ได้ มันต้องกดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะครับ15 16 17 18 19
เสียเงินอีกแล้ว
20ก็พอครับตัวนี้ใช้โหมดคันเร่ง
โอนใช้หนี้ด้วย
20แล้วก็ นี่ครับตัวนี้ก็ปลดล็อกเรียบร้อยครับตัวนี้ ปลดล็อกเรียบร้อย เบิ้ลหน่อย โอ้แก้วพี่น้องครับแก้ว แล้วก็จะเดินทาง กลับบ้านกวดนะครับ
รอบนี้เปลี่ยนหลายอย่างเลยใช่ไหม
รอบนี้เปลี่ยนหมดประมาณเมื่อกี้ก็ 5,000 กว่าบาทนะ
กลับบ้านนะคะตอนนี้
กลับบ้านวันนี้เราจะกลับบ้าน
กลับบ้านกันหน่อย
เดี๋ยว กุญแจรถนี่ต้องติดตัวตลอดนะ
แวะละหารทรายซื้อกับข้าวทำกินข้าวที่บ้าน
นี่ต้องติดตัวตลอดนะ เวลาลงจากรถบางครั้งเผลอๆเนี่ยรถล็อกเองทำยังไงนะ ครับอ่ะจ่าถือกล้องไว้ก่อน แป๊บนึง
ต้องเอาอันไหนให้ยาม
ถ่ายอยู่นั่นนะ ถ่ายอยู่นั่นนะ
อันนี้ไม่ใช่หรออันโน้น
อันนี้อันนี้อันนี้นี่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  ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ นี่ไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวซิ่งครับไฟเลี้ยวซิ่ง ไฟเลี้ยวซิ่งตอนนี้ก็ อยู่
ทำเยอะจนศูนย์ไม่รับประกันอะไรหมดแล้ว
ฮะ ศูนย์ยังรับประกันอยู่นะครับคันนี้
คือเพราะว่าในเครื่องไม่ได้ทำอะไรเลยทำแต่ภายนอก
เพราะว่า ข้างในเครื่องเราไม่ได้เตะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้นู่นนี่นั่นเลยนะครับ
เอา
เดี๋ยวออกตัวก่อน นี่มันไร่ใหม่เลยเนี่ย
ไม่ใช่
ไป
ไป
ยังไงโตติด แสดงว่ารถ กำลังติด
เพิ่งออกไฟแดง
ออกจากไฟแดงนะครับ รถออกจากไฟแดง
นี่ตัวต่อไปเราก็จะเป็นมิวเอ็กสีขาวนี่นะคะ
นี่ไม่เอานะครับสีขาวบมักนะครับ
เอาค่ะ อยากได้สีขาว
เดี๋ยว
อืม
ว้า
ไปเฮ็ดอีหยังมาอีกนี่
เดี๋ยว
อันนี้เขาได้ตั้งศูนย์ให้ด้วยไหม
ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดูก่อนแต่หัวหน้าแกไปลองเองแล้วนะ ไปเลยแอบขวาไป
รถเก๋งมา
อู้พุ่งดีมากเลยครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้ว
มั่ว
เดี๋ยวรอดูว่ามันจะตรงไหม นี่การ ลองพวงมาลัยก็ประมาณนี้ครับ ตรงดิ่งเลยครับไม่ดึงซ้ายดึงขวา อันนี้คือเขาเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ
เปลี่ยนอะไรนะ
เปลี่ยนใน เครื่องอะไรเวลาเราเลี้ยวไปปุ๊บมันดังก็เฉพาะปี 2020 อันนี้คือเขาเคลมให้ฟรีเดี๋ยวต่อไป เห็นหัวหน้าบอกว่า จะเอาผ้าเบรก
มาให้ทดลองใช้
มาให้ทดลองใช้มีอยู่ประมาณ20คันนะครับใครใช้รุ่นเดียวกันกับของผม แล้วก็ดูคลิปผมสามารถติดต่อ มาที่
ซื้อนมกลับบ้านไหม โอ้ยไม่เอาเอาดัชมิลดีกว่า
เอาไหมมีตังค์ไหม
มี101ไหม
เท่าไหร่ครับ ถุงละ100 2 ถุง100เดียวได้ไหม เอาตังมา
เอาเห็นล้วงกระเป๋านึกว่าจะมี
อันนี้เรียนอยู่ใช่ไหม โอ้ อันนี้ช่วยน้องนะครับช่วยน้องนี่ครับถุงละ100ไม่มีทิปให้เลย ไว้วันหลังแล้วกันนะ
เขียวแล้ว
โอ้กะจะจีบสาวซะหน่อยไหม
ปกติที่บ้านจะซื้อดัชมิลนะคะอันนี้เห็นสาวไม่ได้เลยซื้อยาคูเลย
สู้ๆนะ
เห็นสาวไม่ได้เลยนะ
สู้ๆ
อยากตกรถไหม
เ
เคยขับรถไปแบบ
มื่อกี้คุยถึงเรื่องผ้าเบรกนะครับก็ เดี๋ยวศูนย์
เฉพาะรถใช้งานหนัก
เฉพาะ ใช้งานหนัก นะครับวิ่งวันหนึ่งเกิน100กิโลอะไรประมาณนี้ก็รุ่นนี้นะเป็นรุ่นนี้นะเป็นรุ่นตัวสูง เป็นรุ่นตัวสูงเท่านั้นนะครับ ใครที่ใช้รุ่นเดียวกันกับของผมอะ
เดิมๆนะ
เดิมๆนะเดิมๆนะเน้นว่าเดิมๆนะ
แล้วก็ใช้งานหนัก
ใช้งานหนักอะไรประมาณเนี้ย
แต่คันนี้หนักจริงๆ
ก็ ลองทักมาหาผมได้นะครับหรือว่าลองมาสอบถาม เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังดำเนินเรื่องอยู่10ยัง
อืม
ก็
เก้า
เดี๋ยวก็ดูก่อนเดี๋ยวผมจะรีวิว ให้ทา
โอ้ยอย่าเพิ่งร้อง
งศูนย์อีซูซุอยู่ เพราะว่าจะเปลี่ยนผ้าเบรก แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นสี่ล้อเลยหรือเปล่าผมข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะยังบอกไม่ได้ นี่ก็ เรามา ถ่ายน้ำมันเครื่องนู่นนี่นั่นก็สุดยอดครับ เข้ามาศูนย์อีซูซุแต่ใส่เสื้อคูโบต้านะครับคูโบต้า เราก็จะไปด้วยกันนะครับ ทั้งคูโบต้ายันมา แล้วก็อีซูซุ ฮีโน่ ฮีโน่ก็มีหมวก แต่เสื้อไม่มีนะ เสื้อฮีโน่ไม่มีเราไม่มี
ไป
เสื้อฮีโน่ไม่มี ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก่อนที่เราจะไปเราให้ เห็นรถก่อนนิดนึงนิดนึง
เห็นรถ
เห็นรถเห็นรถ
รถอะไรอ่ะ
เห็นรถอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราจะจอดก่อนไหมส่อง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 
จอดทำไม
เจ๊จ๋าส่อง
ไหนหัดสอนโรงเรียนสอนรถนี่เหรอ
ส่องส่องส่องเปิดไฟเลี้ยวก่อน ตาเอ
ไม่มี
ตาเอ
เอ้านี่ไงคันนี้
นู่นไง
นี่บังฝุ่นตัวนี้สวยกว่า นี่
ไหน
คันเขียวนี่นะ แสดงว่าคันนี้มาทำต่อเดี๋ยวนี้
แกเพิ่งใส่ให้ไปเลย
พี่เหียวบังฝุ่นนี่งามกว่า
เออเดี๋ยวใส่ให้ใหม่นะ นู่นครับเจ๊จ๋าส่องหน่อยดิ
ใส่ เขาจะว่าไผ่มาถ่ายรูป
ส่ง ซูมดิ
ไม่เห็นหัวเห็นแต่หาง
เห็นแต่หางนะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย